September we met.
อันนี้ใช้ ไดร์เป่าอย่างเดียวใช่ไหมครับน้องเราไม่ได้ใช้
ใช่ครับ
แปรงไม่ได้ใช้ตัวเซตอะไรเลยเนาะ เป็นไงบ้างครับดัดวันนี้โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ไหนลองเสยดูลอนเป็นธรรมชาติไหมครับ โอเคเลย ผมจะดูเป็นธรรมชาตินะครับจะเป็นผมหยักโศก แต่ว่าเส้นผมของน้องตอนที่ก่อนดัดวอลลุ่มก็คือจะค่อนข้างเป็นผมเส้นเล็กเนาะ แล้วก็ จะเซตลำบากอันนี้เรามาทำวอลลุ่มกัน น้องมาจากไหนครับ
มาจากชลบุรีครับ
น้องมาจากชลบุรี รู้จักร้านทางไหนนะ
ยูทูบครับ
น้องเขาเจอร้านจากทาง YouTube แล้วก็ มาซอยแล้วก็เลี้ยงผมเอาไว้ เพื่อที่จะมาทำวอลลุ่ม นี้ครบ2 เดือนความยาวได้แล้วก็มา ดัดวอลลุ่มกันอันนี้ไม่ได้ใส่ตัวเซตเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือผม หลังจากที่ดัดแล้วก็เป่าอย่างเดียว นี่ดูเป็นธรรมชาติเลยครับ โอเคครับ
Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon.